สวัสดีค่ะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี สาม นะคะ ต่อจาก อี พี ที่เราเข้าสู่ระบบนะคะ หลังจากขั้นตอนเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วเราจะทำอะไรต่อ เราจะสร้าง สอง เอฟ เอ นะคะทุกคน หลังจากว่าเราจะสร้าง สอง เอฟ เอ นี้เราจะต้องมีแอปอะไรเพิ่มไหม แน่นอนค่ะ เราจะมีแอปเพิ่มนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะสร้างได้ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้มานะคะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวตุ๊กตาจะแปะชื่อแอปไว้ให้นะคะ อันนี้เลยนะคะทุกคน เขาเรียกว่า Authy นะคะ แอป Authy ซึ่งว่าเป็นแอปที่ว่าสร้างรหัสผ่านหรือว่ารหัส สอง เอฟ เอ นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตุ๊กตาดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ โอเค เราจะทำยังไงสำหรับการเชื่อมต่อ สอง เอฟ เอ กับ Fttrading นะคะ เราเข้ามาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยทุกคนต้องเตรียม Gmail นะคะ เปิดให้มัน อ่า เตรียม Gmail นะคะ เปิดให้มาอยู่หน้านี้เลยค่ะ ให้มันเป็นอย่างนี้ไว้เลย เตรียมไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นเตรียมอะไรอีกนะคะ รหัสแอปของ Authy นะคะ เตรียมแอปของ Authy ไว้นะคะ เปิดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ Fttrading ให้มันล็อกหรือว่าค้างไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อว่าเวลาที่เราทำมันถึงจะได้สะดวกนะคะ โอเค เรางั้นเรามาทำกันเลยค่ะ นะคะ เริ่มต้นเราไปที่ขีดสามขีดด้านซ้ายมือนะคะ ด้านบนนะคะ ติ๊กเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นทุกคนไปที่ อ่า เซิร์ชคำค้นหาคำว่า อ่า ค้นหาคำว่าชื่อของตัวเองนะคะ ชื่อเล่นของตัวเองนะคะ ที่ตั้งลงไป คลิกเข้าไปค่ะ โอเค หลังจากนั้นทุกคนเลื่อนลงมาด้านนะคะ ด้านล่างสุดเลย ทุกคนจะเห็นคำว่า สอง เอฟ เอ Code อยู่ตรงนี้นะคะ และมันออฟอยู่ใช่ไหมคะ เราก็แค่ไปเปิดนะคะ หลังจากเปิดแล้วนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำยังไง เราจะใส่รหัสตรงนี้ไปก่อน รหัสตรงนี้หรือว่า password ตรงนี้คืออะไร คือรหัสเข้าเว็บไซต์ของ Fttrading ของเรานั่นเองที่เราตั้งคู่กันกับ Gmail นะคะ ใส่รหัสลงไปค่ะทุกคน โอเค หลังจากนั้นใส่รหัสแล้วทำไงต่อคะ ก็แค่ไปกดตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่า backup key นะคะ กดตรงนี้นะคะ แต่ถ้าหากใครมีโทรศัพท์สองเครื่องนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ ในการสมัคร สอง เอฟ เอ ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีเราก็ใส่ตัวนี้ได้นะคะ อ่า ใส่ตัวนี้ได้ ก็คือ copy ตัวนี้ไปเลยค่ะ เนี่ย เวลาเราแตะนะคะ กระดาษสองใบนี้นะคะ เหมือนเรา copy เลยค่ะ โอเค หลังจาก copy แล้วไปที่ไหนต่อ เราจะมาที่แอป Authy นะคะ คือแอปนี้ หลังจากนั้นเราจะทำยังไง เราก็แค่ไปกดที่บวกนะคะ เพื่อแอดบัญชีเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาหานะคะคำว่า Enter Key Memory นะคะโอเค กดลงไปเลย หลังจากนั้นตัวที่เรา Copy มาเมื่อตะกี้นี้เราก็แค่มากดนะคะ แล้วก็วางลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็กด Save อีกครั้งหนึ่งค่ะ Save นะคะ จะเจอหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา เราก็แค่กด Cancel ตรงนี้นะคะ กด Cancel ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็คลิกไปที่รูปกุญแจนะคะ เพื่อเลือกสีนะคะ ตัวนี้ตุ๊กตาจะเลือกสีม่วงกันแล้วกัน โอเค หลังจากนั้นเรากด continue อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้เขาจะให้เขาจะให้ใส่ชื่อชื่อเรานะคะ เพื่อว่าจะได้จำว่า อ๋อ สีม่วงนี่เป็นของเรานะ แล้วเป็นที่เราเปิดกับ Fttrading นะ อาจจะใส่ชื่อเล่นเราไปเลยค่ะ Hunter นะคะแปะโอเค อย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็แค่กด save ค่ะ อ่า จะได้แบบนี้มานะคะทุกคน จะได้แบบนี้มานะคะ ทุกคนสังเกตว่าเวลามันจะเปลี่ยนนะคะ รหัส เจ็ด หก ตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนทุกๆ สามสิบ วินะคะ สังเกตนะคะ อ่า นี่ไง มันจะเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้น่ะเป็นของ iPhone แต่ถ้าเป็นของ Android มันจะไม่โชว์รหัสตรงนี้นะคะ มันจะเป็นขีดข้างบน ทุกคนจะสังเกตว่าในรอบของการขีดที่มันนับถอยหลังนะคะ มันจะมี สามสิบ วิให้ทุกคนกะเวลาเอานะคะ แต่สำหรับ iPhone ก็คือเขาจะบอกเวลาตรงนี้มาเลยนะคะ โอเค เราได้มาแบบนี้แล้ว เราจะทำอะไรต่อ เราก็กลับไปที่ Fttrading อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเรากลับมาที่ Fttrading แล้วนะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ Send Code นะคะ กดลงไปเลยค่ะ แต่ทุกคนจะเห็นเวลามันจะนับถอยหลัง ฉะนั้นทุกคนต้องทำให้ทันนะคะ ไปที่ Gmail เลยค่ะ โอเค จะเห็นข้อความมาเราแตะเข้าไปเลยค่ะ แล้วทุกคนจะเห็นนะคะ มันจะมีโค้ดนะคะ เป็นลิงก์นะคะ ให้ทุกคน Copy เอาตรงนี้นะคะ อ่า Copy เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มาวาง วาง วางตรงนี้เลยนะคะ เวลายังไม่หมดค่ะ ดูเวลาด้วยนะคะ ถ้าหากว่า อ่า ถ้าหากว่าเวลาตรงนี้หมดนะคะ สี่สิบ วิเนี่ย ก็คือไม่ได้นะคะ เพราะมีแต่ หกสิบ วินะคะ ตรงนี้เราต้องเร็วเลยค่ะ โอเค ไปไหนต่อ ไปที่ สอง เอฟ เอ ค่ะ รหัสที่เราตั้งไว้ Copy เลยค่ะทุกคน Copy หลังจากนั้นก็แค่มาวางค่ะ มาวางนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราทำไม่ทันนะคะ ตรงนี้เวลาหมดก็ไม่ได้นะคะทุกคน และตรงนี้เวลาหมดก็ไม่ได้ อย่างเงี้ย หมดไม่ได้นะคะ ถ้าเรากด อ่า กด enable ไม่ทันนะคะ ฉะนั้นเราต้องรอให้เวลาตรงเนี้ย เราต้องรอให้เวลาตรงนี้หมดก่อน แล้วเราไป send code ใหม่ เพื่อจะรับโค้ดใหม่ เพราะว่าเราทำไม่ทันแล้ว นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมที่ว่าทุกคนทำไม่ผ่านนะคะ อ่ะ มันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เรารอเราก็แค่ไปกด send code อีกครั้งหนึ่ง อ่า send code อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่ Gmail เลยค่ะ โอเคมาแล้ว คลิกเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้น Copy เหมือนเดิม ทำให้ทันนะคะ รอบนี้ โอเค ถ้าหากว่าเราทำไม่ทันจะได้ทำใหม่ อ่า ทันไหม โอเค หลังจากนั้นไปที่ สอง เอฟ เอ เลยค่ะ กดค่ะ แล้วก็มาวางเลยนะคะ ไม่ให้เวลาหมด แล้วก็กด enable เลยค่ะ ปึ๊บ แน่ เห็นไหมคะ ถ้าเราทำถูกมันจะฟ้องอย่างนี้เลยนะคะ ว่าถูกต้อง ก็ถือว่ามาถึงขั้นตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ สำเร็จแล้วในการเปิด สอง เอฟ เอ ค่ะ นะคะ แล้วโอเค เราจะมาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ทุกคนจะเป็นการอัปเดตบัญชีนะคะ เพื่อว่าจะทำให้ระบบเราสมบูรณ์ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกคน